สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับประแจโทเนะนะครับ หรือโทเน่ก็ได้ เป็นประแจสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะ ก็จะได้ตราสัญลักษณ์เหมือนกับ เจ เอ เอส นะครับ ก็คือแบบมาตรฐานจากญี่ปุ่นนะ เป็น ซี อาร์ วี นะ Steel นี้จะเป็นปากตายสองด้านนะครับ ตัวนี้ เห็นไหม ดูหัวครับ ก็ไม่ได้มีลูกเล่นพิเศษอะไรนะ แต่หัวมันจะเป็นกลับด้านเห็นไหม กลับด้านกันสองฝั่งไม่ใช่ด้านเดียวกันนะครับ งานก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ ตัวคอมันเนี่ยก็จะเรียบๆ รีบๆหน่อยนะครับ เห็นไหม ถือว่าบางเบานะ เนี่ยน้ำหนักน้อยนะครับ น้ำหนักเบา ไม่ ไม่ได้หนักมาก ส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นบางเบานะครับ น้ำหนักน้อยนะ ถือว่าขันใช้งานดีนะครับ เข้าในที่แคบก็โอเคนะ fitting ก็ไม่ได้ ไม่ได้หลวม แล้วก็ไม่ได้ตึงเกินนะครับ พอดีอ่ะ เออ เห็นไหม ตัวมันจะบางๆครับ บางคนอาจจะบอกว่าตัวบางอาจจะเจ็บมือนะ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ ใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ให้ดูงานใกล้ๆนะ มันจะเป็นตัวนูนนะครับ ตัวนี้ปั๊มนูน ใช้งานมานานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้หัก ไม่ได้งอนะครับ คือ คือมันไม่ได้แข็งจนมันยืดหยุ่นตัวไม่ได้นะครับ มัน มันก็ยืดหยุ่นตัวได้นะ แต่มันไม่ได้งอนะ เวลาเราออกแรงเยอะๆ ค่อนข้างดีนะ ถ้า ถ้าใครชอบงานโทเนะเนี่ย ผมว่าก็โอเคอยู่ ปากตายเขา ประแจแหวนก็โอเคนะครับ ไว้จะมารีวิวให้ดู นี่ประมาณนี้ ใครเคยใช้บ้างครับ ลองคอมเมนต์ได้นะว่าประทับใจหรือไม่ประทับใจนะครับ ตัวงาน แต่ผมว่างานญี่ปุ่นน่ะ มันโอเคอยู่แล้ว แล้วยี่ห้อนี้ก็ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ ใช้งานดีด้วยนะ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูเล่นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ